เออตามาเอาเข้าไปเอาไปห้องน้ำหน่อย เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
สวัสดีค่ะ เฟนพิไลพรรณจันทานนท์ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านสารอาหารสุขภาพนะคะ จากช่องศูนย์จำหน่ายดีบูนของแท้ดีบูนจากสำนักงานใหญ่ค่ะ วันนี้นะคะ เฟนพาคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่จังหวัดลำปางทางภาคเหนือของเรานะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตำบลน้ำโจ้อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางค่ะ เฟนจะพาคุณผู้ชมนะคะมาพบกับคุณยายจันเตง เป็นลูกค้า วี ไอ พี ของทางศูนย์เราเลยที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนโดยเฉพาะดีบูนผงชงดื่มมาอย่างต่อเนื่อง และตอนนี้ค่ะท่านได้ผลตอบรับที่ดีมากๆกับร่างกายของคุณยายเอง ตอนนี้คุณยายนะคะสามารถเดินเหินได้สะดวกคล่องตัวขึ้นจากแต่ก่อนเนี่ย เอ่อไม่อยากไปไหนเลยต้องนอนอยู่ที่บ้านนะคะ ลุกขึ้นเอ่อลุกก็โอย ปวดโอย ปวดเมื่อยไปทั้งตัวนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราไปลงลึกพูดคุยกับคุณยายถึงประสบการณ์การทานแล้วก็อาการของคุณยายกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปพบกับคุณยายกันค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณยายจันเตงนะคะ
จ้า
อยากให้คุณยายช่วยแนะนำตัวเองนิดนึงกับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนาะ
จ้า
ตอนนี้คุณยายอายุประมาณเท่าไหร่คะ
หกสิบเก้าจ้ะ
ปีนี้ หกสิบเก้า ปีแล้วนะคะ ยังสดใสแล้วก็แข็งแรงมากๆอยู่เลยค่ะ เออตอนนี้คุณยายเอ่ออยู่บ้านทำอะไรบ้างเอ่ย
เมื่อก่อนยายก็ทำไร่ทำสวนไง
เมื่อก่อนคุณยายทำไร่ทำสวน แสดงว่าแต่ก่อนเนี่ยเราก็ต้องลุกลุกนั่งนั่งก้มก้มเงยเงยใช่ไหมคะ
จ้ะ
ทำงานอาจจะมียกของหนักๆบ้าง
หนักมาก
อ๋อ แต่ว่าตอนนี้ก็คือมาอยู่บ้านแล้วนะคะ สอบถามถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะ คุณยายรู้จักผลิตภัณฑ์ดีบูนได้มาจากช่องทางไหนคะ
แม่ยายก็ดู YouTube ไง เห็น YouTube แม่ก็
อ๋อ
เอ๊ะ คงจะดีเนาะ
ค่ะ
ยายก็นอนดูดูอ่ะก็เลยสั่งเลย
อื
ไม่
ม
ไม่เรียกใครมาถามเลยยาย
<laughs>
<laughs> ยายอยาก
อ๋อ ก็คือนอนเล่นโทรศัพท์แล้วก็นั่งดู YouTube นอนดู YouTube นะคะ
จ้ะ จ้ะ
เห็นโฆษณาเลื่อนผ่านมา
จ้ะ
เป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดีบูนคุณยายก็เลยไม่ได้ถามใครเลย ไม่ได้ถามใครเลย
ไม่ถาม
ก็เลยตัดสินใจที่จะ ลองทานดูให้ให้ให้ใครสั่งให้นะคะ
หลานจ้ะ
ให้หลานสั่งให้อ่าได้ค่ะคุณคุณยายเป็นที่มาของการตัดสินใจทานในช่วงแรกนะคะ
ละ ค่ะ
แล้ว เอ่อทำไมคุณยายจึงตัดสินใจที่จะทานแล้วก็เลือกทานกับทางศูนย์เราคะ
ก็ไม่ข้อใหญ่มันปวดมากอ่ะ
อ๋อ
ทนไม่ได้อ่ะ
ปวดมากทนทนไม่ได้
จ้ะ
ตอนนั้นทรมานมากไหมคะ
ทรมานมาก
อืม
ไปไหนไปคนเดียวไม่ได้แล้วอ่ะ
อืมมันจะปวดไปหมดเหรอคะ
จ้ะ
อืมแต่ก่อนที่คุณยายจะเริ่มทานดีบูนตอนนั้นคุณยายมีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
มันกระดูกหลังทรุดแล้วอ่ะ
กระดูกหลังทรุด
จ้ะ
อ๋อมีอาการปวดหลัง
จ้ะต้นคอไงต้นคอ
ปวดตั้งแต่ต้นคอ
จ้ะ
แล้วก็ปวดบริเวณไหนอีกคะ
ข้อ ข้อแขนไง
ปวดแขนไหมคะ
จ้ะ
ปวดแขนแล้วก็ลงบริเวณข้อ
ปวดแขน จ้ะ
บริเวณข้อแล้วก็เอ่อเอ่อบริเวณตรงเอ่อบริเวณกล้ามกล้ามเนื้อเอ่อกล้ามเนื้อแขนนี่คือปวดหมดเลยเป็นจนถึงปลายนิ้วเหรอคะยาย
จ้ะยกแขนไม่ขึ้นเลย
อ๋อ ยกแขนไม่ขึ้นเลยแสดงว่าตอนนั้นก็คือเป็นอาการของกล้ามเนื้อแขนอักเสบเนาะทำให้เราไม่ค่อยมีแรงในการยกแขนยกยกแขนขึ้นคือจะไม่ได้เลยจะปวดแล้วก็ไม่มีแรงใช่ไหมคะ
จ้ะ ล้างหน้าก็ล้างก็ไม่ได้
โอ้
เจ็บมาก
ใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันก็ค่อนข้างจะขัดใจนิดนึงเนาะลำบากนิดนึงคุณยายปวดบริเวณไหนบ้างนะคะ
ปวดเข่าแล้วก็ขึ้นมาบนเอวนี่ไงแล้วก็กระดูกทรุด
ค่ะ อ๋อ
กระดูกทรุดก็ตามต้นคอนี่ ปวดไปหมดเลย
ค่ะ อ๋อเป็นข้อเข่าเสื่อมด้วย
จ้ะ
นะคะแล้วก็ปวดขึ้นไปบริเวณบั้นเอวอ๋อช่วงแรกมีอาการชาร่วมด้วยไหมคะ
มี
มีชาบริเวณไหนบ้างเอ่ย
โทษนะ
ค่ะ
ปลายเท้า
ปลายเท้า
ปลายมือนี่มันก็มี
กับปลายมืออืมอย่างอาการที่คุณยายเป็นนะคะคุณหมอได้วินิจฉัยว่าวินิจฉัยไหมคะว่าเป็นกระดูกทับเส้นร่วมด้วย
ไม่มีเขาบอกว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม
อ๋อคุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม
จ้ะ ที่ปวดหลังก็ไปเอ็กซเรย์หมอเขาบอกว่ากระดูกทรุดแล้ว
อืม อื
ไม่ต้องฉีดนะยาย
ม
ฉีดยาไม่ให้ฉีดแล้วกินก็ไม่ให้กิน
อืม อ๋อ
นี่น่ะ
อ๋อ
แม่มานอนดู ยูทูบก็เออไม่ให้กินมันหายได้ไง
ค่ะ อืม
แม่ก็มาเห็นตัวยาของวิไลนี่แหละ
<laughs> โอเคค่ะก็คือเดี๋ยวสรุปอาการของคุณยายให้ฟังคร่าวๆนะคะคุณยายมีอาการเอ่อปวดบริเวณต้นคอแล้วก็ร้าวลงแขนแล้วก็ปวดร้าวลงหลังบั้นเอวตะโพกลงขาใช่ไหมคะมีอาการชาที่อ่าปลายมือปลายเท้าร่วมด้วยนะคะเขาเรียกว่าเป็นกระดูกทรุด
<laughs> จ้ะ จ้ะ
ใช่ไหมคะส่วนส่วนบริเวณหลัง
จ้ะ จ้ะ
อ่าเป็นก็เป็นที่มาของอาการปวดของคุณยายจริงๆแล้วก็เกิดจากวัยของเราเนาะที่เพิ่มขึ้นแน่นอนหลีกเลี่ยงไม่ได้รวมถึงการใช้ชีวิตที่ผ่านมาเกี่ยวกับการทำไร่ทำนาทำสวนอะไรของเราแน่นอนก็หลีกเลี่ยงไม่ได้กับการก้มเงยหรือว่าการยกของหนักใช่ไหมคะ
จ้ะ จ้ะ
อันนี้ก็เป็นที่มาของอาการของคุณยายเนาะก็เลยตัดสินใจที่จะมาทานผลิตภัณฑ์ดีบูนใช่ไหมคะ
จ้ะ
รอบแรกคุณยายสั่งไปกี่กล่องคะ
สองกล่องจ้ะ
สั่งไปสองกล่อง สองกล่องนี่ทานได้กี่วันคะคุณยาย
สิบวัน
ทานได้สิบวัน ดีบูนผงหนึ่งกล่องมีทั้งหมด
ห้าซอง
ห้าซอง ทานได้ห้าวันนะคะ
จ้ะ
ตัวนี้นะคะจะก็จะเป็นสูตรเข้มข้นที่แนะนำให้คุณยายทานก่อนในช่วงแรก คุณยายทานไปแล้วประมาณสิบวันเป็นยังไงบ้างคะ
จ้ะ ก็รู้สึกว่าเบาขึ้นไงเบาเข่าเมื่อก่อนไม่ถ้าไม่ได้กินเนี่ยมันหนักอ่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ
เข่านี่มันหนักต้องช่วยกัน
อ๋อ
เอามือพยุงขึ้นไง
อ๋อ ตอนแรกที่ไม่กินเข่าจะหนักต้องเอามือพยุงขึ้นถึงจะขึ้นได้อะเนาะ
จ้ะ
ตอนหลังจากนั้นคุณยายทานประมาณสิบวันแรกอาการปวดเข่าเบาลง
เบาลง
เราสามารถเดินเหินก้าวขาได้สะดวกดีขึ้น
จ้ะ
อ๋อ สุดยอดมากๆ
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆไง
สิบวันแรกก็เริ่มรู้สึกได้นิดนึง แต่อาจจะยังไม่เต็มที่ที่เห็นผลได้ชัดเจนคือบริเวณหัวเข่า
จ้ะ จ้ะมันมันเบาขึ้นไง
อ๋อ อ๋อ คือตอนนั้นเอ่อคุณยายรู้สึกว่าดีขึ้นก็เลยจะสั่งทานต่อใช่ไหมเอ่ย
จ้ะ
ตัดสินใจทานต่อเพราะว่าอะไรนะคะ
ก็ยายมันเจ็บอ่ะยายกลัวเจ็บยายก็สั่งต่อกลัวมันหมดสั่งอีก
อ๋อ กลัวเจ็บแล้วก็กลัวหมดก็เลยอยากสั่งที่จะทานต่อเนื่อง
จ้ะ
อ๋อ คุณยายแล้วคุณยายก็เลยสั่งทานต่อเนื่อง ตอนนั้นสั่งเพิ่มกี่กล่องคะ
ตอนแรกสองอีกครั้งก็กล่องหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ยายก็ไปสั่งอีกสองกล่อง
อ๋อ
ให้หลานสั่งให้สองกล่อง
อ๋อค่ะ อะไรคือการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่คุณยายทานดีบูนมาจนถึงทุกวันนี้คะ
ก็มันรู้สึกว่ามันดีขึ้นน่ะ ก็เลยทำตัวนี้แหละ พวกนั้นไม่กินเลยนะไม่ทานเลยนะ กิน
พวกอะไรไม่ทานนะคะ
พวกที่หมอเขาให้มาน่ะ
อืม
เลิกไปเลยกินแต่ดีบูน
พวกยาแก้ปวดแก้อักเสบใช่ไหมคะ
จ้ะจ้ะ
อืม
กินแต่ดีบูนเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวอยากให้คุณยายขยายความนิดนึง ตอนนี้คุณยายทานมาแล้วทั้งหมดกี่กล่องนะคะจำได้ไหม
ได้จ้ะเจ็ดกล่องเข้ามานี่แหละ
อ๋อ ตอนนี้คุณยายทานประมาณเจ็ดกล่องก็ประมาณอ่าเจ็ดคูณห้าก็ประมาณสามสิบห้าซอง ประมาณเดือนเดือนนิดๆ เดือนกับอีกห้าวัน
จ้ะ
นะคะ
จ้ะ
อ่าตอนนี้อะค่ะ อาการของคุณยายเป็นยังไงบ้าง อยากให้คุณยายขยายความนิดนึงที่บอกว่าดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นแบบไหนบ้าง
ดีขึ้นที่ว่าไปห้องน้ำก็ไม่ได้ จะลุกก็ลุกไม่ได้ต้องมีคนพยุงขึ้นนะไปหาหมอก็ต้องเอาคนละข้างอ่ะเดินไม่ได้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ดีแล้ว
อืม
กินอันนี้
ค่ะ แต่ก่อนไปห้องน้ำไปไม่ได้ ต้องให้คุณตาช่วยพยุงลุกขึ้นไปห้องน้ำ
จ้ะ
เวลาไปหาหมอก็ต้องมีตัวช่วยเหมือนกัน
ตัวช่วยสองสองตัว
ตัวช่วยสองตัว หลัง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 จากที่คุณยายทานดีบูนมาจนถึงทุกวันนี้ใช่ไหมคะไปห้องน้ำเองได้ไหม
จ้ะ ไปได้อาบน้ำคนเดียวเมื่อ
อ๋
ไป โทษนะไปถ่ายไปอะไรก็ไปได้
อ๋อแสดงว่าคือตอนนี้คือแข็งแรงขึ้นมากๆเลยนะคะ
เมื่อก่อน
สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ดีขึ้นในชีวิตประจำวันแบบนี้เนาะ ไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนข้างบ้านนะคะ เดินเหินเดินไปรอบบ้านอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าไปห้องนงห้องน้ำหรือว่าทำกับคงกับข้าวก็คือทำได้เองหมดใช่ไหมคะ
เจ้า จะไปช่วยลูกทำที่บ้านเลย ตื่นมานะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้อ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนี้ช่วยลูกทำอะไรคะ
ทำอาหารตอนเช้าก็จะไปงาน
อ๋อเดี๋ยวนี้ช่วยลูกทำอาหารตอนเช้าได้แล้ว โอ้ ไม่ธรรมดาสุดยอดมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นผลตอบรับของคุณยายที่เป็นผู้ใช้ตัวจริง ที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะคะ
จ้ะ
ตอนนี้คุณยายให้คะแนนประมาณเท่าไหร่ ถ้ามีคะแนนเต็มร้อยอะค่ะสำหรับตัวดีบูน
ยายก็จะให้เต็มร้อยเลยไง
โอ้ <laughs> ปรบมือค่ะ คุณยายให้เต็มร้อยคะแนนเลยเหรอคะ เพราะว่าประทับใจมากใช่ไหมคะ
จ้ะ
โอ้ ก็คือตอนนี้เรารู้สึกว่าเราเหมือนได้ร่างกายของเรามาใหม่ที่เราเนี่ยมีแรงขึ้นแล้วเราก็แข็งแรงขึ้น
จ้ะ จ้ะ
นะคะ
ยายนอนอยู่บ้าน ลูกก็บอกว่าอย่าต้องนอนไปเที่ยวบ้างยายไปไม่ได้
<laughs> อ๋อ
<laughs> ยายยายก็รู้ตัวยายเนาะยายไปไม่ได้
ค่ะ แต่ก่อน
จ้ะ
อ๋อ แต่ก่อนลูกอยากให้ไปเที่ยวข้างนอกบ้านบ้าง
อืมไปเที่ยวตามเนี่ยแต่ยายไม่ไป
แต่ยาย แต่ยายไม่ไปคือไม่อยากไปไหนเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่ารู้ตัวแล้วอ่ะไปไม่ได้ไม่ไหวอ่ะ
อ๋อ เพราะว่ามันปวดมันไปไม่ไหวแล้วถ้าตอนนี้ค่ะ
มันปวด จ้ะ
มีเพื่อนหรือว่ามีลูกหลานอ่าชวนคุณยายไปเที่ยวนอกบ้านไปไหมคะ
ถ้าไปรถไปแล้วก็ไปด้วยกัน
<laughs> ถ้าไปได้ก็ไปแล้วใช่ไหมคะไป
<laughs> ไปกะ จ้ะ
อ๋อ ค่ะ คุณยายคิดว่าผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนเนี่ยที่คุณยายสั่งซื้ออะค่ะ คุ้มค่าไหมกับเงินที่เราจ่ายไปในการทานตัวดีบูนตัวนี้
ค่ะคุ้มค่ามากเพราะว่า ยายไปทำที่ไหนก็ไม่ไม่หายยายก็ซื้อเสี่ยงอะไร เงินเนี่ยหมดไปเยอะเลยนะ
ก็คือก็คือหมดหมดไปเยอะกับกับค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวเองใช่ไหมคะ
จ้ะกินทานไปแล้วก็
อ๋อ
เหมือนเดิม ตอนใหม่ๆก็รู้อยู่
อืม
หาย
อืม ค่ะ
วันนานๆเข้าก็เหมือนเดิม
ก็กลับมาปวดอีกเหรอคะ
กลับมาปวดอีก
อ๋อ อย่างยาที่คุณยายทานอยู่อะค่ะท่านผู้ชมอ่าหมายถึงว่าแต่ก่อนนะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นยาที่จัดตามโรคหรือว่าตามอาการของเรา ก็จะเป็นพวกยาแก้ปวดแก้อักเสบทั่วไปแน่นอนค่ะ หลีกเลี่ยงไม่ได้ พอหมดฤทธิ์ของยาเนี่ยมีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำอีก สำหรับการดูแลเกี่ยวกับอาการปวดที่คุณยายเป็นนะคะ
จ้ะ
คุณยายก็เลยตัดสินใจที่จะมาลองทานผลิตภัณฑ์ดีบูนดูนะคะ
จ้ะ
จนตอนนี้คุณยายแข็งแรงขึ้นมากๆ แล้วก็ใช้ชีวิตได้มีความสุขมากขึ้นนะคะ
จ้ะ
คุณยายคิดว่าการที่เราทานตัวดีบูนโดยเฉพาะดีบูนแบบผงชงดื่มตัวนี้ค่ะ ต่อเนื่องอีกระยะหนึ่งสองเดือนสามเดือนหรือว่าสี่เดือนเนี่ยมันจะเป็นผลที่ดีกับร่างกายของเราไหมคะ
ก็น่าจะดีอยู่
ก็น่าจะดีอยู่ใช่ไหมคุณยายกังวลเรื่องผลข้างเคียง
<laughs> จ้ะ
กังวลเรื่องสเตียรอยด์ไหม
ไม่กังวลเลยจ้ะ
อ๋อทำไมไม่กังวลคะเพราะว่าอะไร
เพราะว่าแม่ยายเนี่ยกินมาแม่ยายก็รู้ว่ามันดีขึ้นอ่ะ
อืมคุณยายรู้สึกว่ามันกินแล้วดีขึ้นก็เลยไม่กังวลแล้วก็มันไม่กลับมาเป็นซ้ำอีกเหมือนแต่ก่อนยาที่เราทานใช่ไหมคะที่รักษาตามอาการนะคะค่ะเดี๋ยวอยากให้คุณยายอะค่ะอู้ภาษาเหนือให้กับคุณผู้ชมทางบ้านที่เป็นคนลำปางหรือว่าผู้ชมทางภาคเหนือให้ฟังหน่อยอู้เป็นภาษาเหนือแนะนำบอกต่อถึงประสบการณ์การทานของคุณยายที่คุณยายทานแล้วดีขึ้นอะอยากบอกต่อเขายังไงบ้างค่ะ
เออเดี๋ยวนี้ไถถ้าแต่เจ็บกระดูกเจ็บข้อเจ็บอย่างก็กินเตอะยายกินมาแล้วยายรู้สึกว่ามันดีขึ้นถ้ามึงมียาตัวนี้ละยายก็ไปไหนมาได้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันดีแล้วก็ถ้ามันถูกโลกของเฮานะมันกำแปงแล้วนะกองตีอี้อ่ะเฮากินมื้อนั่นเสี่ยงนักเหลือนี่นะขอให้กินเตอะยายก็บอกอีกเจ้า
อืมค่ะคุณยายเดี๋ยววันนี้อยากให้คุณยายอะค่ะช่วยเดินให้พวกเราดูหน่อยแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านดูหน่อยนะเพราะว่าเห็นว่าแต่ก่อนเนี่ยคุณยายเดินแทบจะไม่ได้เลยใช่ไหม
จ้ะ
เราต้องเอ่อเขาเรียกว่านอนอยู่ในบ้านใช่ไหมคะเออเพื่อนชวนไปไหนลุกไปไหนก็ไม่อยากไปเนาะ
ไม่ไปวัดอะไรไปไม่ได้เลย
อืม ใช่ไปอาบน้ำคุณตาก็ต้องช่วยพยุงแต่เห็นว่าตอนนี้คุณยายสามารถช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้นแล้วก็เดินไปหาเพื่อนข้างบ้านหรือว่าไปเที่ยวหรือว่าเดินไปห้องน้ำได้ดีขึ้นแล้วเดี๋ยวให้คุณยายเดินโชว์หน่อยนะคะค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะค่ะคุณยายจันเต็งเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้โอกาสทางศูนย์เราได้เข้ามาพูดคุยแล้วก็แชร์คุณยายแชร์ประสบการณ์ให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังกันนะคะ
จ้า จ้า จ้าจ้า
คำตอบของคุณยายจะเป็นประโยชน์มากๆเลยสำหรับใครหลายคนที่มีอาการแบบเดียวกันแล้วก็อยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกับเรานะคะก็สำหรับท่านใดนะคะที่มีอาการโรคข้อเสื่อมข้ออักเสบค่ะมีอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทปวดบั้นเอวร้าวลงขาแบบคุณยายนะคะข้อเข่าเสื่อมมีอาการปวดหัวเข่าหรือว่ามีอาการชาตึงนิ้วล็อกรูมาตอยนะคะดีบูนช่วยตอบโจทย์แล้วก็ฟื้นฟูได้เป็นอย่างดีค่ะอยากให้ทุกท่านลองเปิดใจลองทานกันดูนะคะใครที่มีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นอาการหรือว่าสารอาหารนะคะสามารถโทรเข้ามาปรึกษาหรือว่าสอบถามได้ตลอดค่ะทางเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นโชว์ด้านล่างหรือ
จ้า
ศูนย์ หก ห้า เก้า สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง หก สาม ย้ำนะคะ ศูนย์ หก ห้า เก้า สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง หก สาม ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เฟ้นกับคุณยายจันเตงนะคะ ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทางบ้านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า